ค่ามันลงหลายครับ มันลงหลายครับ ผมซื้อตัวนี้ อันนี้มันหกลิตร ตอนผมซื้อเนี่ยอยู่เบ็ดเสร็จแสนสาม
เนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิบเจ็ดลิตรแค่แสนเก้าครับ
ไปเร็วเด้อบัดที่นี่พี่น้อง
นี่ราคามันลงหลายครับ มันลงหลายครับ ผมซื้อตัวนี้ อันนี้มันหกลิตร ตอนผมซื้อเนี่ยอยู่เบ็ดเสร็จแสนสาม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิบเจ็ดลิตรแค่แสนเก้าครับ ได้ไงก็ผม สามเท่าหุ่นไหม เพิ่มเงินอีกจักหน่อย แต่ปกติแต่กี้นี่เขาเบ็ดเสร็จหมู่สิบเจ็ดลิตรก็อยู่สามแสนกว่า
แสนสาม โอ้ย
ผมเห็นเป็น จี พี เอส เลยทีเดียว
แม่นครับ
โอ้ยของ ของจีนน่ะของอันลูกเขยเท่าดีน่ะว่าสิเอามาว่าโดม
ซื้อมันซื้อหยังก่อน
ใช่โดมมัน
บ่ได้
ซื้อเจ้าของหน้า
แม่งบ่ซื้อ
ซื้อลิตร
ซื้อเหรียญ
ลิตรนี่
นิดนึง
เอาหน้าจะว่ามันเตะใจมันคือว่าหน้าพญาลิต
<laughs> บ่เป็นหยังดอก <laughs> แต่ว่าให้มันผลผลิต
เออเดี๋ยวจะวาดห่างๆก่อนเนาะ
เออ
เออมันสิตาม
มันสิตามต้นไม้
อ๋อเขาวาดก่อน
เมียนครับเท่ากำหนดจุดจากจากแผนที่อันนี้ครับ
ไปตามสแกนที่มูเครื่องดูดพูดเป็นเฮียน ไปสแกน
นี่ไปเรียนขอบไปเลยเหรอ
อืม เออ พอวาดแปลนแล้วแล้วเราก็จะ แช่แปลนไปหน้าสตาร์ท
ภาษาไทย
โอ้ยที่ว่าเขียนว่าไทยว่าได้เด้อ <laughs> จะจะว่าไงล่ะเด้อ
อ่าก็จะได้แผนที่ของ
มันมันมันได้ซอยเป็นเสียนเลย
แม่นครับ จะซอยเป็นเส้นอันนี้ก็คือมีอ่ากำหนดอ่าระยะเว้นได้ก็คือจังเส้นตัวหน่อยที่เขาก็จะใส่แค่ประมาณสี่เมตรต่อการขยับ หนึ่งช่อง แต่ว่าตัวใหญ่มันมันมันกลางแขนนะครับ มันจะเป็นหก อ่าห้าจุดห้าถึงหกเมตรครับ
มันสิแยกมาสุวรรณขี่มาล้านที่สองแม่นเลยลองอีเล่เดี๋ยวไปอากลากอยู่ นะโอ้โห ไง
กล่องคือกลับมาเป็นอะไรครับ อ่ากำหนดความเร็วได้อ่ากำหนดการเปิดน้ำได้ อันนี้มันบ่มีเรดาร์แต่ว่าปกติเครื่องอันนี้มันจะมีเรดาร์มานำ
เขาบอกอยู่บ้านไปย่างเขามา
ไรละร้อย
ไรละร้อย
ทีมันก็คือกัน
ต้องป้องกันโดยการถางต้นไม้
ไรละร้อยบ้านเฮามันไรละร้อยกัน
นั่นว่าหมุนละว่าก่อน
โอ้มันบ่ดังแห้งคืออันนั้น
โอ้ยมันท่านอีกสตาร์ทอันนี้
มันว่ำว่ำว่ำปีกว่ำปีก
อันที่เขาเอาขึ้นไปถ่ายรูป
อันนี้มันรอความสูงสามสิบเมตร
ล็อกไว้ตัวฮะที่เขาไปว่างระเบิด
มาถ่ายทางสีกันเลย มันจะคอยติดเห็นตอนมัน
ไปเร็วเด้อบทที่นี่พี่น้อง
อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับ มันก็จะบังคับเป็นอัตโนมัตินะ
เดี๋ยวเรียนเลี้ยวสมันไว้ท่านี้ <laughs> ขี้หยาเรียนเอาสำนีเด้อ
เออมันมีเรดาร์บอกอยู่หรอกมีในกล้องอ่ะ กล้องวัดนี้ ไปเรื่อยไปเรื่อย
ถอยอีกนิดนึงครับ
ดังว่าแห้งมาเลย
อันนี้ผมสร้างเข้าไปเก็บ งานแล้วนะครับ ก็คือจะกลับไปจับตำแหน่งเก่าที่มันหมดเมื่อกี้ อ่าพอไปถึงปุ๊บมันก็จะเริ่มฉีด
มันหูจะคว่ำไว้ใจ
เดี๋ยวก็ ก็บอกหมานั่งเงินเนอะ
มันบ่ลืมเลย ไปกินข้าวไปในกะละมัง